สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมีนาคมนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในดวงชะตาเรื่องของความรักนะคะ ว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอพรแห่งองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ ขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้เนี่ยถูกต้องแม่นยำนะคะ เอาละค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆนะคะ ชาวราศีมีน สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะ ในช่วงนี้คุณเนี่ยมีคนเข้ามาหามากหน้าหลายตาเข้ามาจีบเข้ามาคุย บางคนอาจจะรู้ตัวบางคนอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ แล้ว แต่ว่าตัวคุณเนี่ย ชาวราศีมีน คุณยังวิตกกังวลกับคนที่เข้ามา พอเข้ามามากๆก็รู้สึกกลัวนะว่าเข้ามาจริงใจจริงไหม เข้ามาหลอกเราหรือเปล่า แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าคุณเนี่ยค่อนข้างกลัวเลย ยังเก็บตัวเงียบๆ ยังไม่มีอะไรมากคุยมาคุยไป แต่ว่าถ้าเปิดเกิดเป็นในอนาคตเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะมีใครนั่นแหละ แต่ขอใช้เวลานิดนึง ตอนนี้ยังไม่พร้อม แต่ขอใช้เวลาเพื่อดูว่าคนที่เข้ามาจริงใจจริงหรือเปล่า ดีจริงหรือเปล่า เพราะว่าคุณกลัวการอกหักอีก คุณเหมือนแบบว่าคิดว่าเออเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราว่าเป็นอย่างนี้ อกหักเพราะอะไร เขาก็เข้ามาแบบนี้คุยแบบนี้แล้วก็ทิ้งเราไป มันเลยเป็นบาดแผลในจิตใจเลยทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีใครถึงจะมีใครก็คือดูกันมานานแล้วอะดูมาสักพักหนึ่งแล้วอะแต่ก็เหมือนกล้าๆกลัวๆที่จะเข้าไปจีบ อืม จีบดีไหมนะ คุยดีไหมนะ เอายังไงดีนะ ทำยังไงดีนะ แล้วจริงๆอะราศีมีนนะไม่ต้องกลัวหรอกว่าไม่มีใคร เพราะว่าตัวคุณเองนะ เป็นคนที่อัธยาศัยดี คนเข้ามาคุยเข้ามา แต่ว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่จะมีความกังวล เหมือนมีกำแพงขวางกั้นอะ ไม่ได้เข้ามาง่ายๆแน่นอนThe World ตอนนี้ก็ยังเป็นโสดอยู่นะคะ ยังโสดๆกันอยู่ จะมีใครไหมในช่วงนี้ ก็บอกเลยว่ายัง ยังไม่มีใคร ตอนนี้ก็ยังโสดสวยและรวยมากนั่งอยู่บนแท่นต่อไปนะคะ ใครเข้ามาตอนนี้ก็เหมือนเปิดใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปิดใจสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดูๆกันไปอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการตัดสินอะไรที่แน่ชัดออกมาสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ณตอนนี้เอาละค่ะ ต่อไปก็เป็นดวงชะตาของคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ อ่ ช่วงนี้นะคะ ถ้า ใครมีปัญหากับคู่หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้นี่เรียกได้ว่า เป็นช่วงที่ต้อง ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันลดทิฐิลงมานะคะ เพราะว่ายิ่งเรามีทิฐิมากต่อกันแค่ไหนเนี่ย มันไม่มีใครแพ้ใครชนะหรอกค่ะ เพราะว่า คุณทั้งคู่เนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกัน มีแต่ต้องเข้าหาพูดคุยนะคะ ถึงแม้เราจะมีความยากลำบากอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงิน ก็ควรที่จะเข้ามาพูดคุย ทำความเข้าใจกันภายในครอบครัว อย่าได้มีทิฐิต่อกันเลยค่ะ แล้ว สำหรับในคนที่ มีครอบครัวคู่ครองแล้วเนี่ย ปัญหาอาจจะยังเรื้อรังอยู่ ค่อยๆช่วย ค่อยๆดูแลกัน เพราะว่า ชาวราศีมีนเนี่ย เป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ มีความสามารถ มีการ มีความสามารถในการทำงาน ดูแลครอบครัว ตอนนี้เหมือนกำลังตัดสินใจอะ ลังเล กำลังมีความลังเลใจอยู่ภายในใจนะคะ ให้คิดถึงครอบครัวเข้าไว้ ให้คิดถึงลูกเมียสามีเข้าไว้นะคะ ทำอะไรก็แล้วแต่ระมัดระวัง นิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในพูดถึงในเรื่องของความรักเลยช่วงนี้ความรักอะ คนโสดคนมีคู่เลยบอกว่าควรระมัดระวังประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีที่สุด แล้ว ครอบครัวจะได้กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม จะได้มีความสุขเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าคุณ เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาลงกับครอบครัวเนี่ย ปัญหามันย่อมเกิดอยู่แล้ว ก็เลยเตือนให้ระมัดระวังไว้ในช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของครอบครัวคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว เอาละค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ ก็แม่หมอไนซ์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ